แต่พระที่ทำกันเองที่วัดไม่มีทางเสถียรครับ คุณต้องแยกอย่างแรกเลยคือทำที่วัดหรือทำที่โรงงาน สอง พระสมเด็จโตเนี่ยถ้าเรามาคุยถึงเรื่องพระสมเด็จโต วันนี้เราถามถึงว่าพระสมเด็จโตคืออะไรคือคุณฟังผมโดยไม่แย้ง เพราะว่าสิ่งที่คุณฟังมาตลอดชีวิตการเล่นพระมันทำให้คุณดูพระสมเด็จไม่เป็นใช่ไหมล่ะ พระสมัยก่อนสร้างสมเด็จคิดเองไม่ได้ครับ อย่างแรกนะครับคิดเองไม่ได้ การทำพระเครื่องเนี่ย คนที่ทำคนแรกเขาได้เขียนไว้ครับ ว่า ใส่แมสใส่แมส ใส่แมสด้วย
ปิ่นทำไม
คนที่ทำคนแรก ต้องเขียนว่าใส่ไอ้นี้ ใส่นะเกสรดอกไม้ใส่กล้วยใส่อะไรเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เขาจะเขียนเป็นตำราไว้หมด นะมันเหมือนสูตรทำบัวลอยอะครับ สูตรทำบัวลอยต้องใช้แป้งอะไรต้องใช้น้ำตาลเท่าไหร่ต้องใช้กะทิมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับสูตรทำพะแนงอะ ต้องใช้กะทิต้องใช้น้ำพริกนะแล้วใส่อะไรเคี่ยวก่อนเคี่ยวหลังไม่ได้แตกต่างกัน เขาก็มีตำราของเขาเขียนมา สิ่งที่ผมพูดตรงนี้ ผมกำลังจะบอกว่า พระผง ที่เกิดขึ้นในระยะเวลาเดียวกันต่างวัดต่างอาจารย์ มันจะค่อนข้างเหมือนกันครับ เพราะเขาทำด้วยตำรา นะใกล้เคียงกัน คุณค่อยๆฟังผมไปแล้วคุณจะคลิก ตอนสุดท้าย นะสมเด็จพระอาจารย์โตพรหมรังสี แน่นอนครับ ประวัติของท่านในการสร้างพระเนี่ย ท่านสร้างอยู่ที่วัดระฆัง และ ที่ไหนเสร็จคือพระองค์ใหญ่ๆเอาเรียกว่าวัดในอุปถัมภ์ เรียกว่าวัดในอุปถัมภ์ยกตัวอย่าง ถ้าใครฟังแล้วก็อย่าว่ากันต้องย้อนสำหรับคนที่ไม่ได้ฟังคนไม่ได้ฟังก็ฟังคือสมเสมือนสมเด็จโตเนี่ย ท่านเป็นบอสใหญ่ ของธุรกิจโรงแรม B2 สมมุตินะผมเอ่ยถึง B2 บ่อยมากอย่าไปว่ากันนะครับ สมเด็จโตสั่งสร้าง B2 ขึ้นที่ลำปาง B2 สุราษฎร์ B2 ขอนแก่น B2 นครปฐม ไม่รู้หรอกครับว่าตรงไหนสร้างเสร็จก่อน แต่เมื่อตรงไหนสร้างเสร็จก่อนมารายงานท่าน จึงเอาโลโก้ B2 ไปติดที่ตึก คุณนึกว่าไหม เนี่ยเสมือนท่านเป็นเจ้าของโรงแรม B2 อ่ะที่ไหนสร้างเสร็จก่อนเอาโลโก้ไปติด เหมือนกันครับคือ วัดที่ท่านอุปถัมภ์ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นพระนอนวัดสตือพระยืนอุ้มบาทวัดกลางคลองคอย นะครับพระพุทธใหญ่วัดพิเพียร พระองค์ใหญ่ที่ไหนเสร็จก่อน ท่านก็เอาพระที่ท่านทำไว้เนี่ยให้ไป นะครับให้ไป ฉะนั้นถามว่าการมาแยกพิมพ์พระสมเด็จ ว่าพิมพ์นี้วัดระฆังพิมพ์นี้บางขุนพรหมพิมพ์นี้วัดเกตไม่ได้ ผมยังยืนยันว่าไม่ได้ ต้องใช้คำว่าพิมพ์อกล่อง มักพบที่วัดเกตชัยโย พิมพ์พระประธาน มักพบที่วัดระฆัง พิมพ์ฐานคู่มักพบเยอะที่วัดบางขุนพรหมได้ แต่จะตีกรอบว่ามีเฉพาะวัดนี้เท่านั้นไม่ได้ ไม่ได้แน่นอน คือสมเด็จโตท่านสร้างพระ100 กว่าพิมพ์ครับ นะสร้างพระ100 กว่าพิมพ์ นะหลักใหญ่ๆเลยคือสร้างพระเพื่อให้ไปบรรจุในพระองค์ใหญ่ๆโตๆที่ท่านเป็นคนสั่งสร้าง ฉะนั้น ถ้ามีพระ10 พิมพ์ คนนั่งกดได้10 คนเสร็จทันไหม หรือสมเด็จโตจะนั่งกดพระคนเดียวเนี่ยเสร็จทันไหม ไม่ทัน เอาว่าหลับหูหลับตาเชื่อผมเถอะว่าพระเนี่ยแม่พิมพ์ต้องมีเป็น100 พิมพ์ ต่ำๆเนี่ย นะครับต้องมี100 พิมพ์ ใน100 พิมพ์ นะท่านก็ใช้กดทุกพิมพ์ นะครับอันไหนเสร็จก็เอาไปใส่ ในวัดระฆัง ก็ต้องมีพระพิมพ์ฐานคู่ ในวัดเกตชัยโยก็ต้องมีทั้งพระประธานมีทั้งฐานคู่มีทั้งอกล่องหูใบสีมีหมดแล้วครับ แต่ทุกวันนี้เซียนพระมาแยกกันเองว่าพิมพ์นี้เป็นของวัดนี้พิมพ์นี้เป็นของวัดนี้สมเด็จโตไม่ได้สร้างพระวัดระฆังเสร็จทุบบล็อกทิ้ง พอมาทำอีกทีบางขุนพรหมทำบล็อกใหม่ นะบางขุนพรหมมันจุกูเสร็จทุบบล็อกทิ้ง มาวัดเกตนะแกะพิมพ์ใหม่ทำเสร็จทุบบล็อกทิ้งไม่ใช่นั่นมันเป็นจินตนาการในเรื่องจริงทั่วประเทศไทยไม่มีใครทำแบบนี้ ท่านสร้างไว้นะของท่านทุกพิมพ์ที่ไหนเสร็จก่อนก็ให้ไป ฉะนั้นผมจึงบอกเลยครับว่า นะถ้าใช้พิมพ์เป็นหลักให้เรียกแค่ว่า พิมพ์พระสมเด็จโต พอแล้ว นะครับเพื่อนๆเริ่มเข้าใจภาพแล้วนะ ถ้าคุณคิดว่าสมเด็จโตมีส่วนผสมเดียวคราวนี้ประวัติการที่ท่านสร้างพระเพื่ออะไร หลักใหญ่คือบรรจุในพระประธานใหญ่ๆที่ท่านไปสร้างไว้2วาระสำคัญ ในเกี่ยวกับพระราชวัง ทำไมสมเด็จโต จึงมีความเกี่ยวข้องกับ วังท่านเป็นเชื้อพระวงศ์ครับ สมเด็จโตท่านเป็นเชื้อพระวงศ์ อันนี้แน่นอนครับ นะท่านเป็นเชื้อพระวงศ์ ฉะนั้นท่านเป็นพระผู้ใหญ่ที่พระมหากษัตริย์นับถือ เวลามีวาระอะไรสำคัญสำคัญอยากได้สิ่งที่เป็นสิริมงคลจะให้ใครทำก็ต้องให้ท่านทำ นะครับ ผมบอกเลยครับว่าวัดสตือ วัดกัลยานะครับวัดบางขุนพรหมวัดระฆังวัดเกต พิมพ์เหมือนกัน ผมบอกเลยนะว่าเป็นพิมพ์พระเดียวกัน เพียงแต่ว่าพิมพ์ไหน ที่ไปเจอที่ไหนเยอะสุด นึกตัวอย่างไม่ออกสมเด็จโตท่านกดพิมพ์พระไว้เนี่ยครับคนก็แยกพิมพ์ไว้ คุณนึกออกไหม มันเหมือนคุณไปสั่งพระปั๊มจากโรงงานโรงงานยกมาให้คุณไม่รู้หรอกว่ากล่องไหนมันมีบล็อกไหนเยอะถูกป่ะ ให้วัดนี้ไปไอ้กล่องนี้ติดบล็อกนี้ไปเยอะจบ ฮะไอ้มาทีหลังไอ้อีกวัดหนึ่งมาขอได้อีกบล็อกหนึ่งไปก็คือตอนที่ท่านให้เนี่ยอยู่ที่ว่ายกเขาเรียกว่ายกหีบไหนให้ไปเอา นึกออกไหมฮะมันก็เลยติดอันนั้นไปเยอะบางทียกไป5หีบ เป็นไอพิมพ์นะ อกล่องหูใบสีซะ4หีบอีกหีบหนึ่งเป็นพิมพ์นะครับฐานคู่อะไรก็คือลักษณะจริงๆมันเป็นแบบนี้ นะครับมันเป็นสิ่งที่เราฟังแล้วเราเก็ตแล้วเราเห็นภาพ อันนั้นคือประวัติการสร้าง เอามาวิธีการสร้าง นะครับเรามาคุยเรื่องวิธีการสร้างกัน นะครับวิธีการสร้างพระสมเด็จเนี่ย คุณต้องเริ่มจากบล็อกก่อน แม่พิมพ์สมเด็จเนี่ย เขาทำยังไง จึงจะเกิดแม่พิมพ์เป็น100ตัว ถ้าเขาแกะพิมพ์ใหญ่ องค์เดียวมีพิมพ์เดียว ผมถามจริงนั่งกดกันเมื่อไหร่จะเสร็จ
อืม นานอะ
การสร้างแม่พิมพ์มันเป็นอย่างนี้ครับ สิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันคือการทำพระของทุกวัด ไม่ใช่แค่วัดระฆังครับ ไม่ว่าจะเป็นนะฮะวัดตึก
อ่า
วัดตึกหรือวัด หลวงพ่อกวยหรือวัดโกศินารายณ์หรือวัด นะปากคลองมะขามเท่า มันเป็นเรื่องราวแบบนี้คือแกะแม่พิมพ์หนึ่งบล็อกเป็นพิมพ์หิน สลวยสวยงาม นะครับหลังจากนั้นคุณก็กดพระองค์ที่สวยไป ได้พระที่สวยหนึ่งองค์ หรือคุณกดได้พระที่สวยมา10 องค์ แล้วยังไงต่อครับ เอาไอ้พระองค์ที่สวยนั้นน่ะ ไปถอดสร้างแม่พิมพ์ อีกกี่ตัวก็ได้ คุณนึกภาพออกไหมฮะฉะนั้นองค์ที่กดจากบล็อกหิน ที่เป็น original จะคมสวย องค์ที่กดจากบล็อก หิน ที่เป็นตัวถอด คือเขาจะมีการบางครั้งเขาใช้ผงเลย ผงได้ข้างได้ อะไรที่มันเหลวแล้วมันแข็งตัวได้ หรือปูนนะละลาย เปียกๆกดเสร็จรอปูนแห้ง ถูกไหมฮะยกพระออกก็ได้ คุณคิดว่า มันคมเท่ากันไหมในบล็อก10ตัวนี้ คำตอบคือไม่มีทางคมเท่า แต่ไออันที่เป็นบล็อกหินอันแรกอ่ะมันจะคมสุดมันจะสวยสุด นะครับอันนี้คือการสร้างแม่พิมพ์ก่อน นะ มวลสาร สำคัญ ได้แม่พิมพ์แล้วก็ต้องมีมวลสาร คุณรู้ไหมครับ พระที่สมเด็จโตสร้างชุดแรกเนี่ย ทำไม เนื้อมันจึงเหมือนกระเบื้อง มันคือสมเด็จวัดกลางคลองคอยอ่ะ เนื้อมันจะเหมือนกับ ปูนปั้นโบราณแจ็ค
อืมมันจะแกล้งแค่แบบ
มันเหมือนเลยครับมันเหมือนกับ
อืม
พระพุทธรูปปั้นโบราณเลย มันเหมือนชามกระเบื้องเลย
ไอ้มันตะโลกอะ
คือมันแข็ง มันไม่สวย นะครับ มันเหมือนปากน้ำรุ่นแรกอะ ที่กดมาแล้ว เซ็ตตัวแล้วมันไม่สวยอะ
มันตื้นเบลอ
มันหลุดมันลุ่ย ก็จึงปรึกษากันว่าอ้าวแล้วถ้าอย่างนี้ต่อไปมันไม่โอเคจะแก้ไขยังไงให้พระมันสวย ปากน้ำรุ่น3ก็เลยสวยไง เห็นไหมจากเนื้อรุ่น3รุ่น4มาก็เริ่มพัฒนาเป็นพระที่แข็งแรงและสวยงาม นะฮะ ถ้าคุณคิดว่าสมเด็จโตเนี่ยท่านไม่พัฒนาการสร้างพระของท่านคือไม่พัฒนาตัวประสาน หรือไม่พัฒนาเนื้อใน ทำไมเนื้อวัดระฆังไม่เหมือนบางขุนพรหมอ่ะ ทำไมเนื้อบางขุนพรหมไม่เหมือนวัดเกตล่ะ
เออ
ถ้าสมเด็จโตใช้วิธีการเดียวมวลสารเดียวในการผลิตพระทำไมสามวัดนี้มันไม่เนื้อเหมือนกันหมด
แค่คล้าย
ถูกไหมครับ ถ้าสมเด็จโตมีส่วนผสมแบบเดียวเนื้อของพระสมเด็จโตสามวัดมันต้องเหมือนกันหมด ยังไม่ได้เปิดครับราชบุรีผู้ติดเชื้อโควิดยังสูงอยู่ นี่ไงครับสิ่งที่บ่งบอกว่าสมเด็จโตก็เหมือนหลวงพ่อสด ก็เหมือนหลวงปู่โต ก็เหมือนวัดอื่นๆทั่วประเทศ ซึ่งสร้างพระโดยระยะเวลายาวนานและพัฒนา วิธีการสร้างพระให้ได้รวดเร็วและสวยงามขึ้นเรื่อยๆ นึกออกไหมครับ ผมบอกเลยว่าพระสมเด็จโตเนี่ย พิมพ์อ่ะมันใช้ดูไม่ได้ครับ พิมพ์สำหรับผมว่าผมจะพูดเสมอนะ คือองค์พระเนี่ยเป็นศิลป์ช่างคนเดียวกันไหมที่แกะพระในพิมพ์อื่นๆแต่ถ้าพิมพ์สำหรับคุณหมายถึงเส้นต้องโค้งเท่านี้ตรงนี้ต้องแหว่งเท่านั้นอันนั้นต้องยาวเท่านี้ ไม่ใช่ ให้คุณไปเปิดหนังสือพระเครื่องสมเด็จแท้ไม่มีองค์ไหนเหมือนกัน องค์ไหนเหมือนกันให้เตะ แล้วทุกวันนี้สอนให้ดูพิมพ์ทำไม คุณไปเปิดดูหนังสือสมเด็จ นะ ทุกเล่ม เหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันสักองค์ จริงๆเหมือนกันให้เตะ ไม่เหมือนครับแล้วมันไม่มีทางเหมือนอยู่แล้วในงานพระที่กดมือและสร้างระยะเวลายาวนานเป็นสิบสิบปี เพราะวัดอื่นๆก็เป็นแบบนี้ครับ คือทำพระเองอ่ะก็พัฒนามันเหมือนคุณทำขนมขายอ่ะถูกป่ะทีแรกคุณมีเต้าเป็นทำวุ้นใช่ไหมมีเต้านะเป็นอะไรอ่ะเป็นดินพอวันหนึ่งมีอลูมิเนียมมาคุณใช้อลูมิเนียมทำเต้าวุ้นไหม
อืม
ใช่
ก็เปลี่ยนไปเรื่อย
เพราะมันเร็วกว่า ถูกไหมครับ นะนั่นคือเรื่องราวที่ผมอยากให้คุณเห็นภาพ สมเด็จโตเนี่ยที่ผมบอกว่าพิมพ์อย่าไปดู เพราะว่าพิมพ์ทำได้เราดูได้แต่เราต้องดูหลังจากเรื่องความเก่า เพราะความเก่าคืออะไร ความเก่า นะครับก็คือพระที่สร้างมา150ปีเนี่ยเขาเกิดการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของตัวประสาน คุณเชื่อไหมพระสมเด็จโตอ่ะ ถ้าสร้างมา50ปีดูไม่รู้เรื่องหรอกแจ๊ค
อืม
จริงๆถ้าสร้างมาอายุแค่50ปีอ่ะคุณดูความเก่าไม่รู้เรื่องหรอกครับ แต่ด้วยความที่ผ่านมา100 กว่าปีเนี่ย ตัวประสานเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเป็นแคลเซียมขึ้นมา มันเป็นแคลเซียมไงมันเกิดการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่เราดูความเก่าสมเด็จได้เนี่ยคือมันตัวประสานเนี่ยแสดงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเขาขึ้นมาจึงให้เห็นแยกความเก่านะ นะครับ ผมจะบอกว่าทุกวันนี้ ถ้าคุณได้มีคือถ้าคุณฟังผมพูดอ่ะคุณไม่รู้เรื่องให้มีสมเด็จองค์หนึ่งไม่รู้ว่าแท้หรือเก๊นั่งจินตนาการก็ไม่รู้เรื่อง คุณต้องมีพระที่บ้านส่องเลยมีอะไรส่องบ้าง มีกุอัมพวันนะครับมีหลวงปู่ภูหักครึ่งก็ได้ไม่ต้องแพงมีเจ้าคุณสุพจน์วัดสุทัศน์นะครับมีพระปี95หลวงปู่นาค นะคุณต้องมีพ่อแฉ่งบางพัง นะ วัดเฉลิมพระเกียรติ นะครับหรือว่ามีพ่อค้าวัดพระเงินน่ะ หักอ่ะกองอยู่ในบ้านให้หมด แล้วคุณเอาเรื่องเปิดคลิปผมเนี่ยแล้วส่อง แล้วคุณจะเข้าใจ แต่ถ้าฟัง โดยมีพระนี่องค์หนึ่งในมือเก๊ที่แท้ไม่รู้เนี่ยคุณเอาฟังเอามันแล้วกันแต่ถ้าใครเอาแบบอยากดูสมเด็จเป็นคุณต้องมีพระอยู่ตรงหน้าแล้วคุยแล้วก็ส่อง คุณถึงจะเข้าใจ นะครับ นะครับ นะคราวนี้นะครับ ไอ้เรื่องพิมพ์อ่ะมันก็ผมบอกแล้วไงว่าพิมพ์อ่ะใช้ได้หรือไม่ได้เราก็จินตนาการดีครับว่าพระกดมือเนี่ยแล้วบล็อกเนี่ยเกิดจากการทำเหมือนที่ผมบอกอ่ะ มันจะเหมือนกันไหมมันไม่เหมือนแต่สิ่งที่เหมือนกันคือมวลสารที่มันเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ100 กว่าปี ซึ่งของใหม่ไม่มีทางจะเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแบบนั้นได้ คุณรู้ไหมครับว่าปูนอ่ะ เรื่องปูนขาวเนี่ยนะครับ หรือเราเรียกว่าปูนเพชร หรือปูนอะไรก็แล้วแต่นะครับ นะฮะ มันแตกต่างจากปูนซีเมนต์นะจ๊ะคุณรู้ไหม
ใช่
คือปูนซีเมนต์เนี่ย นะมันเป็นปูนที่ใช้แล้ว กลับมาเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตไม่ได้บางคนเดี๋ยวงง คือง่ายๆคือปูนธรรมดาเนี่ย คุณเอามันไปผสมน้ำแล้ว คุณไม่สามารถจะเอามันกลับมาทำให้เป็นปูนซีเมนต์อีกได้
อืม อืม
ต่างจากปูนขาว ปูนขาวคุณเอาไปผสมน้ำปั้นเป็นตัว
อ่า
คุณสามารถเอามันกลับมาบด
ละลายเลย
ให้เป็นปูนขาวอีกครั้งได้
แล้วไปผสมน้ำมันก็ยังแข็ง
อันนั้นมันคือคุณสมบัติที่แตกต่างกัน นะครับของไอตัวที่บางคนเรียกว่าปูนเพชรหรือปูนแล้วแต่ คือสิ่งหนึ่งอะถ้าคนที่บอกว่าโอเคผมไม่อยากส่องพระ ผมอยาก ใช้เครื่องมือในการวิจัยพระ ผมฝากคุณวิจัยแบบนี้ได้ไหม หนึ่งคุณเก็บตัวอย่างสมเด็จปี 2500 คุณมาเก็บตัวอย่างพระปี 95 แยกสารนะ คุณมาเก็บตัวอย่างพระปี 85 แยกสาร แล้วคุณมาเก็บพระ ปีลันแยกสาร คุณเก็บให้ผมหน่อยสิผมอยากรู้ แล้วคุณจำลองการทำสมเด็จเลย โดยการเอาผง ผสมปูนขาว คลุกกับน้ำผึ้ง คลุกกับน้ำผึ้งนะ คลุกกับน้ำมันตังอิ้ว คลุกกับน้ำตาล เคี่ยว คุณทำให้ผมหน่อยได้ไหม แล้วคุณทำให้คนดูเลยว่า ไอ้ตัวประสานที่คุณฟังเราไม่เคยทดลองเนี่ย ช่วยทดลองให้หน่อยได้ไหม ไอ้ที่พูดกันอยู่เนี่ยว่ามันผสมเนี่ยคือเราก็ผสมได้นี่ ถ้าเขาบอกว่าสูตรนี้ทำมามันต้องเป็นพะแนงอ่ะให้ตอนนี้มึงไปเอาอะไรมาทำก็ต้องเป็นพะแนงถูกไหมแจ็ค ไอ้ที่เถียงกันอยู่เนี่ยขอหน่อยได้ไหม เอาเลยปูนขาว น้ำตาลพี่ไปเอาน้ำตาลมาผสมปูนขาวผสมผง กล้วยพี่ไปเอาน้ำตาลมาผสมปูนขาวผสมผง ผสมกล้วย ไปเอาน้ำตาลผสมปูนขาวผสมผงผสมน้ำมันตังอิ๋ว ผสมให้ดูหน่อย ว่าแบบไหนที่มันจะเป็นพระ สมเด็จที่เหมือนพระสมเด็จได้ ไม่ต้องให้เหมือนสมเด็จโตหรอก
เหมือนสมเด็จทั่วไป
ให้เหมือนสมเด็จเจ้าคุณสุพจน์สมเด็จปู่นาคก็พอ ทำให้หน่อยได้ไหม จะได้ไม่ต้องเถียงกัน ไม่ทำเดี๋ยวทำเอง นะแต่คร่าวๆก่อนคือถ้าจะมีคนทำแบบนี้แล้วคุณไม่รับอ่ะเขาจะทำทำไมอ่ะถูกไหมแจ๊ค
อืม
ถูกไหมฮะ ถ้าจะมีคนมาทำแบบนี้แล้วคุณบอกเขาบ้า คุณบอกพระสากลต้องขายได้ทุกที่มันไม่มีจริงหรอกครับ และเขาจะทำทำไม โอเคนะครับไม่มีอะไรทำเดี๋ยวผมทำ เดี๋ยวผมจะลองทำให้คุณดู และสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลย ซึ่งผมบอกคุณว่าการสร้างพระสมเด็จเนี่ย เหมือนสูตรการทำพะแนง สูตรการทำขนมเนี่ย ซึ่งทุกวัดใน ช่วงนั้นต้องทำเหมือนกัน คุณลองหลับตานึกนะ ว่าพระบางขุนพรหมเนี่ย เขามีเพื่อนไหม คำตอบคือมีครับ เพื่อนของเขาคือ วัดกลางเนี่ยเหมือนสมเด็จอรหังนะจ๊ะ
ใช่
สมเด็จวัดกลางเนี่ยเนื้อคล้ายอรหังคือเขาต้องมีเพื่อนครับ คือคนแก่เนี่ยเขาต้องมีเพื่อนที่แก่เท่ากันผมขาวเหมือนกันหนังเหี่ยวเหมือนกัน เพื่อนของสมเด็จบางขุนพรหมคืออะไรครับวัดเงินคลองเตย
เรื่องของเตยแล้วก็
นะกุวัดอัมพวา
เออใช่ใช่ใช่ ที่บอกให้ดูในวัดเรื่องของเตยอะ
วัดพลับ
วัดพลับ
คุณเห็นไหม สิ่งที่ยืนยันว่าบางขุนพรหมเนี่ย เขาแท้คือเขามีเพื่อน สิ่งที่ยืนยันว่าเขาแก่ เขามีเพื่อน ที่แก่เหมือนกัน ซึ่งหาเพื่อนเจออะบางขุนพรหมก็เหมือนวัดเงินคลองเตยก็เหมือนถูกไหมฮะเหมือนตุ๊กตาวัดพับก็เหมือนกับกูอัมพวา แล้วสมเด็จวัดระฆัง หลายหลายองค์ที่เขาบอกว่าแท้ทุกวันเนี่ย มีเพื่อนไหม เอาง่ายๆพ่อวัววัดกลางวังเย็นข้างกระบอกห่วงเชื่อมเนื้อสีมะขามเปียกถ้าคุณจะจำแบบนี้ก็ไม่ได้ผิด เหมือนพ่อม่วงไหม เหมือนพ่อฟักไหมเหมือนปูสุกไหม เห็นไหมเนื้อเขาวิวัฒนาการทำของเขาเขาต้องมีเพื่อน ที่เกิดในรุ่นเดียวกัน แก่เหมือนกันลงบอกเหมือนกัน เห็นไหมครับสมเด็จพ่อแพร เนื้อเหมือนอะไรพ่อขอม เนื้อเหมือนปูโต๊ะ เนื้อเหมือนสระบุรี นั่นไงเขามีเพื่อนที่เกิดในช่วงเวลาเดียวกัน สมเด็จวัดกลาง เนื้อเหมือนอรหัง เห็นไหมครับ แล้วคุณคิดว่าพระสมเด็จอะไรก็แล้วแต่ทุกวันนี้ที่เล่นกันแท้เขามีเพื่อนไหม ถ้าเขามีเพื่อนคือแท้ คุณหยิบองค์นั้นมาเนี่ย ถ้าเนื้อเขาเนี่ยได้เปรียบเทียบกับพระผงอื่นๆในยุคเดียวกันคือแท้ เขามีเพื่อนไง คือผมกำลังจะบอกว่าแท้เนี่ยพี่พญาเย็นเขาจะมีเพื่อนไง ถ้าไม่แท้ก็คือเขาไม่มีเพื่อน แค่นั้นเอง นะครับ คุณเห็นปะล่ะพระปี 2500 เขามีเพื่อนไหม กะไหล่ปี 2500 ไม่ว่าจะเป็นพอเพลินหนองไม้เหลืองพอออสวัดโก ถูกว่าเหรียญกะไหล่ทองต่างๆเขามีเพื่อนที่เกิดในเวลาใกล้เคียงกันไง
ยุคเดียวกัน
ถ้าเกิดในเวลาใกล้เคียงมันต้องมีเพื่อนดิ มันไม่ใช่บอกวัดระฆังต้องดูแบบนี้วัดพระต้องดูแบบนี้วัดนี้คือจริงๆเรื่องจริงแล้วคือเขาต้องมีเพื่อนนะเพราะเขาสร้างโดยตำรา ในการเตรียมผงในการเตรียมตัวประสานแม้กระทั่งเตรียมเลิกยามที่มันใกล้เคียงกัน นะครับ โอเคไหม ถ้าพูดถึงเรื่องพระผงคุณเห็นไหม ทำไม นะฮะ95เนี่ย ของท่านเผ่า95ปู่นาควัดระฆัง หรือ95ได้อะไรพิมพ์มันถึงเหมือนกันนะ
ก็พระอายุรุ่นเดียวกันนะ
มันอายุเดียวกัน การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของตัวประสาน ที่มันผ่านระยะเวลา มันเหมือนผิวของคนแก่คน80อ่ะเขาผ่านมาจากคนจีนจากคนแขกจากคนไทย
กำลังหนักเรียนเลย
มันผ่านมันก็ต้องเหี่ยวเหมือนกันมันผ่านระยะเวลา
ไม่ตึง
มา พระยิ่งเก่ายิ่งเก๊ยาก ทุกวันนี้ที่เราดูพระไม่เป็นเพราะ เราดูพิมพ์แล้วเราฟัง พระที่แยกยากที่สุดคือพระเก๊ทั้งหมด แต่คนกลุ่มหนึ่งบอกว่าถ้าอยู่ในมือเขาแท้ ของคนอื่นเก๊ นั่นแหละครับคือพระที่เล่นยากที่สุด แล้วคุณจะไม่มีทางหาคำตอบได้เพราะพระมันเหมือนกันเก๊ยังไงวะ เก๊เพราะของมึงขายไม่ได้เก๊เพราะของเขาขายได้ เนี่ยมันคือพระที่เล่นไม่ได้คือพระเหมือนกัน แต่อันนึงขายได้อันนึงบอกเก๊ไง สุดท้ายมันกลายเป็นแท้ต้องขายได้ ขายไม่ได้คือเก๊ ซึ่งมันเป็นพระอันเดียวกันคุณแยกยังไงก็แยกไม่ออก แล้วคุณก็นั่งงงว่า สุดท้ายพระแท้ต้องขายได้ มันเป็นตรรกะอุบาทที่ไม่รู้มันเกิดขึ้นมาตอนไหน นะฮะแต่ถ้าถามว่าให้แยกแท้กับเก๊ผมแยกได้ครับ ว่าแท้เพราะเครื่องมือนั่นเป็นร่องรอยอย่างเหรียญเนี่ยเหรียญปูสุกแท้เพราะว่าผิวเขาเปลี่ยนอันนี้เนื้อเป็นทองแดง100 ปีที่แล้วนะเป็นตีกระบอกห่วงเชื่อม อ่ะผมแยกให้ได้ บล็อกเป็นแกะบล็อกสดต้องมีรอยต่อยันผมแยกให้ได้ แต่ถ้าพระปู่สุขมี3บล็อก บอกแท้สากลเป็นยังไงผมไม่คุยด้วย เพราะคำว่าสากลผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรไง มันมีแค่แท้กับเก๊พระเครื่องอ่ะแต่ปัจจุบันมีแท้สากล คือแท้สากลต้องขายได้แพง พระพุทธคุณเท่ากันน่ะแท้สากล500,000แท้ธรรมดา 5,000 คุณจะซื้อ 500,000 หรือ 5,000 มันแล้วแต่คุณแค่นั้นเองครับ อ้าว ใช่ครับภาษิตเพิ่งมาไม่นานครับแท้ขายได้ คือสมัยผมเล่นพระเมื่อก่อนมันไม่มีคำพูดพวกนี้ครับนะฮะ อ่ะโอเค